ครับ สวัสดีครับบรรดาพี่น้องยูทูบ พี่น้อง FC ตี้น่าฮักทุกๆ ท่านนะครับเนาะ ตลอดจนถึงพี่น้องตี้เข้ามาติดตามรับชม ก็อยู่กับเฒ่าซิ่ง new version นะครับเนาะ วันนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศหน้าหนาวเนาะ บรรยากาศยามเช้าๆ ในฤดูหนาว ก่ำลังเริ่มมีหมอกวันนี้เนาะ หมอกจัดเลย ทุกวันจะบ่หันมีหมอกเนาะ แต่วันนี้หมอกจัดเลย ก็นี่ก็จะเป๋นสวนกะหล่ำดอกนะครับเนาะ กะหล่ำดอก ประมาณ น่าจะสัก 2 ไร่นะครับเนาะ ท้องฟ้าบ่หันดอยเลยเนาะ หมอกจัดเลยวันนี้ เช้านี้หมอกหนา ทัศนวิสัยในก๋านมองเนาะ ก็จะบ่ค่อยหันถี่เนาะ ท่านใดที่ ขับรถขับราเนาะ ก็ เพิ่มความระมัดระวัง นะครับเนาะ นี่ก็จะเป็นโรงเรือนการเกษตรของเพิ่นเนาะ ก็จะมีการเพาะกล้า อยู่ทางด้านในเนาะ
การตัว KO ของเรานะคะเป็นยังไงบ้างอาการชาทั้งสองข้าง
ก็มันก็ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้นเลย
จนถึง10 เม็ด 10 เม็ดก็ หายเลย
ดีขึ้นตั้งแต่10 เม็ดแรกการชาทั้งสองข้าง
สองข้างเลยครับสองข้างเลย
นอนไม่หลับ นอนไม่หลับด้วย 5-6 เดือนเพียงแค่10 เม็ดเท่านั้นนะคะทุกคน
10 เม็ด 10 เม็ดเองครับ
10 เม็ดเนาะ
ครับใช่10 เม็ดแรก
10 เม็ดแรกก็คือพี่เดชาทานวันละกี่เม็ดคะ
เช้าเย็นวันละ
วันละ2 เม็ดนะคะก็คือว่าทานเช้า1เย็น1หลังอาหารนะคะ
หลังอาหารครับ
ใช่ไหมวันละ2 เม็ดนะคะเพียงแค่10 เม็ดอาการชาประมาณ 5-6 เดือนนี่คือ
หายเลย
การันตีผลลัพธ์ได้เลยว่า
ใช่ครับการันตีฮะไม่งั้นผม จะพูดทำไมฮะ
อ่าฮะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ดีผมก็ไม่พูดผมว่า
ค่ะ
คนที่รู้ของจริง
มันคงจะหนาวเนาะ
จะต้องพูดความจริง
อ่าใช่ใช่ใช่
ไม่จริงไม่พูด
แต่ว่าถ้าทาน KO แล้วรู้สึกตอนนี้แบบ
จบเลย
จบเลยคือสินค้าสุดท้ายของคุณที่ตัดสินใจ
เห็นขนมันฟูๆมันน่าจะ
มันจะจริงไหมมันมีอีกไหมใช่ไหมพี่เดชา
ไม่ถ้ามันไม่จริงเนี่ยผมไม่พูดหรอกครับเพราะว่า
เขาเรียกว่า
ทำมาฝาก
ปรับตัว
ไปหลอกคนมาฝาก
เนาะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าสร้างความอบอุ่น
จริงผมก็
ให้กับร่างกายเนาะ
พี่เดชามายืนยัน9 ต่อ 2ว่างั้นใช่ไหมคะ
เชื่อไม่เชื่อก็ลองดูนะ
เห็นมัน พองขนมัน แบบว่ายังไง ทำให้ขนมันฟูๆไว้อะไรประมาณนี้เนาะ ก็ ให้พี่น้องเราชมบรรยากาศ เนาะ ในช่วง หน้าหนาวหมอกจัดๆแบบนี้ ต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆ ยังหันมัวๆ เนาะ ฟืนเราก็ยังไม่ได้เก็บเลย ฟืนเรายังไม่ได้เก็บเลย ต้นมะม่วงนี่จะได้ย้ายเนาะ ย้ายไปตางใด ต้องหาที่ปลูกเนาะ ไก่ก็ยังบ่ออกล่าเลยนะ ใส่ปีกใส่หางใส่ขนกั๋นอยู่เนาะ นี่หนาวๆ แบบนี้ หอมจะชอบเนาะ หอมหรือว่ากระเทียมจะชอบ กระเทียมรู้สึกว่าจะบ่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ น่าจะได้เอาปุ๋ยมาเพิ่มเติม โอเคเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ เฒ่าซิ่งฝากไว้เพียงเต้าอี้ก่อนเนาะ ไว้ปะกั๋นในโอกาสต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ ขอขอบคุณ แล้วก็สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย